เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จารึกเอาไว้อีกวันหนึ่งกับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 อาตมาพระมหาธินาถอยู่ที่หน้างาน เมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จนะ ซุ้ม ประตูทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน คาน4คานเรียกว่าคานหน้าบันสำเร็จทับหลัง4ทับหลัง แล้วก็1คานบริเวณ ห้องเก็บของสำเร็จ ก็ถือว่า หัวเสาอีก4ต้นก็สำเร็จ เมื่อวานนี้ก็นับว่าได้ความสำเร็จจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ที่ทำงาน วันนี้มาต่องานกันไปอีกนะ ต่องานกันไปอีกนะที่เห็นอยู่หน้างานนี้ ก็เลยว่าเห็นหลายท่านเดินกันเข้ามาบ้างแล้ว บางท่านก็มาลาก อิฐขึ้นไป บางท่านก็ขนอิฐมานะ ก็หลายคนหลายหน้างานอยู่บริเวณนี้นะ ก็อย่างเห็นกำลังชักดึงขึ้นไปนี่ก็คือสุพรรณสมัคคดี ดึงขึ้นไปให้หาเชิด ใจทนอยู่ด้านบนนู้นนะ แล้วก็ก่อเมนี่มีก่อสามหน้านะ สามหน้างานที่ก่อก็คือ ช่างชอบนะเม่นแล้วก็โอ ก่อสามหน้างานเลยวันนี้ยังไม่ได้เข้าแบบวันนี้ก่อก่อน ถึงเข้าแบบก็เทกันไม่ได้เพราะว่าคนน้อย ถ้าเป็นเมื่อวานนี้ได้นะ วันนี้ก็เลยปรับมาเป็นก่ออิฐมวลเบา ซึ่งเมื่อวานมาส่ง1คันรถ เรามีอิฐมวลเบาที่จะก่อในวันนี้แน่นอนนะ อันนี้ก็มีการชักขึ้นมาชักสาวขึ้นไปสาวขึ้นไป ก็ไปเตรียมการกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสุทธเมธนะไปเอารอกมา รอกเรามีมา2ตัวใหม่ที่คุณโยมปัจจวัฒน์นำมาและของเดิมเรามีเก่าอยู่อีก2ตัว ตัวหนึ่งอยู่หน้าวัดนะ สังวานเมาไทยสงฆ์กำลังไปหาลอกอยู่แล้วก็สุทธเมธมิตรสันเทีย ส่วนตัวนี้ใช้อยู่2ตัวต้องเพิ่มอีก1ตัวอย่างน้อยเพื่อจะได้ สาวเอาอิฐมวลเบาขึ้นไป ก็ได้เห็นว่าสามเณรภูเบศก็ขยันเชียวละนะ สามเณรภูเบศก็ขยันเลยละนะ คือหน้างานมีอยู่ 2-3 หน้างาน อาตมาพระมหาเถระมาอยู่หน้างานตรงนี้นะ ตรงที่เชื่อกันอยู่ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนี้ก็มีสิริมาจันทเขต อิฐมวลเบาเราลดหนึ่งนี่เราก็ก่อ วันเดียวก็หมดทั้งรถนั่นแหละ420ก้อน ขนาดก็60เซนติเมตร กว้าง ยาวนี่20เซนติ60เซนติเมตรกว้างหนาก็คือ20คูณ20นะ แล้วก็ยาวนี่60แนวหนาแนวตั้งมันก็20คูณ20นะก้อนหนึ่ง ก็ราว60กว่าบาทก่อด้วยอะไรด้วยทั้งปูนก่อปูนฉาบก็ตีไป100บาทต่อชุดต่อก้อนนะ ก็นี่ก็การทำงานของเราวันนี้ ขึ้นก่อ3หน้างาน3คน แล้วก็ต้องมีส่งอย่างน้อยอีก3ก็คือแต่ละคนต้องประกบกัน3 3ก็คือ ต้องมี9คน และอีกคนหนึ่งคนที่10ต้องไป ปั่นปูนและคนที่11ต้องไป ขนอิฐมวลเบามาด้วยนะ อันนี้หน้างานตรงนี้วันนี้ ลูกศิษย์ยังอยู่ถวายแรงหลายต่อหลายคนอยู่นะยังอยู่ชะอ้อนเมาไทยสงก็ยังอยู่ แล้วก็เสิร์ชช้างไทยกมลชนกมิตรสูงเนินก็ยังอยู่นะ เสิร์ชก็ยังอยู่กมลชนกก็ยังอยู่ ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามก็ยังอยู่นะ ก็หลายคนที่อยู่ถวายการถวายงาน ตัวด้านนี้หลวงพ่อชุ่มบุญนี้กำลังรื้ออยู่นะท่านอยู่ข้างในนั้น กำลังรื้อแบบ เสาเหล็กขนาดเท่ากับถังแดงนะถัง200ลิตรนะเสาต้นหนึ่งก็ประมาณนี้ กำลังรื้ออยู่และตรงนี้ชอบเจาะแล้วรอแต่ผูกเท่านั้นเนี่ย จะได้ว่าชอบเจาะแล้ว รอยเจาะตัวนี้เรียกว่าเจาะสำหรับทำทับข้างขึ้นไป ถ้าไม่ทำทับข้างก็คงยังไปทำ ทับหลังด้านบนหรือว่าวางคานด้านบนไม่ได้ก็ต้องทำทับข้างตัวนี้ก่อนนะ อันนี้ชอบเจาะไปแล้วรอแต่ผู้มาผูกเท่านั้นตัดเหล็กมาผูกก็ สามารถผูกขึ้นได้เลยในจุดนี้เพราะว่า เจาะไปแล้วนะเจาะไปแล้ว ชอบดิ่งแล้วก็เจาะไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้หน้างานของเราก็มี1ก่อ 2ทับข้าง ทำเหล็กทับข้างเพื่อจะทำ ทับหลังทับข้างตรงนี้4จุดนะ แล้วก็งานปั้นก็เสิร์ชช้างไทยกมลชนมิตรสูงเนิน ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามอยู่ด้านโน้น ส่วนอีกด้านหนึ่งของครูบาโตก็คงเป็นราวลูกกงด้านบนโน้นแล้วก็อาจารย์แดง ก็เชื่อมเหล็กสำหรับปั้น น้ำตกที่หน้าผา ก็มีหลายหน้างาน1หน้างาน2หน้างาน3หน้างาน4หน้างาน5หน้างาน ประมาณ5หน้างานนะถ้าเราไม่มีเทก็ประมาณ5หน้างานในวันนี้ จารึกเอาไว้เป็นบุญเป็นกุศลได้ร่วมกัน ตรงจุดนี้ยังต้องการคนอยู่นะเดี๋ยวก็คงมีมาเพิ่ม เพราะเรามีสังวานมีสุทธเมธมีอยู่ยังอยู่กับเราอยู่ แต่ว่าไปเตรียมในส่วนจุดอื่นอยู่นะ จารึกเอาไว้ในวันนี้นะสามเณรภูเบศก็ ดึงก้อนอิฐขึ้นไปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะ ทั้งก้อนที่เป็นก้อนใหญ่ๆก็ไม่เบาเลยนะอิฐมวลเบาเฉยๆแต่ชื่อแต่ว่ามันก้อนใหญ่ มันก็ไม่เบาแหละนะ เราก็ใช้กันทุกก้อนเลยนะก้อนที่หักที่แตกเราก็ใช้ได้หมด อันนี้เป็นหน้างานทีมปั่นปูน เขาก็จะปั่นปูนเข้ามาเพื่อจะ ส่งขึ้นไปให้ข้างบน คนปั่นปูนคนเดียวแต่ว่าคนก่อสามคนปั่นปูนก็ต้องเก่งเหมือนกัน คือหยุดอาการงานของเรา ในวันนี้ก็มีหน้างานอย่างนี้นะ ที่จะถวายแรงถวายงานก็ยังมีหลายๆคนที่จะมาเพิ่มมาเติมกับเรา ในหน้างานนี้ยังไม่มีเท่านี้ยังมีมากกว่านี้นะ ตอนนี้แม่ชีแม่ขาวของเราแม่ชีจินตามายาก็เข้ามาแล้วแม่ชีคนอื่น ก็ต้องดูแลสัตว์ในวัดก่อนดูแลกระรอกดูแล แกะแพะดูแลกวาง ดูแลนกยุงดูแลหมูป่า <laughs> หลายขนานนะทั้งที่กุฏิพระอาจารย์ก็ต้องดูแลกระรอกที่แถวกุฏิพระอาจารย์และหลายๆจุดนะก็ต้องไปดูแลมันสงสารมัน ให้มันได้รับความสุขเหมือนเรานะ แต่ว่าหน้างานในวันนี้แน่ๆก็อย่างน้อย2ช่องนี้ก็น่าจะได้น่าจะผ่านในวันนี้แน่ๆนะเพราะว่า แต่ละคนก็เป็นมือฉมังกันทั้งนั้นเลยนะ และทีมที่ขนอิฐ และทีมที่ชักลอกขึ้นไปเราก็ รวดเร็วเหมือนกัน เราก็พร้อมเหมือนกัน เดี๋ยวมาเพิ่มมาเติมในวันนี้ก็คงอยู่ในบริเวณจุดนี้ให้สำเร็จนะ อันนี้เป็นความสำเร็จในวันนี้ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ถวายงานในวันนี้จารึกเอาไว้อีกวันหนึ่งในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน และความสำเร็จอย่างที่เห็นนะว่าเราเทไป ทับหลัง4ช่องคาน4ตัวเมื่อวานนี้ แล้วก็คานห้องเก็บของอีก1คาน ก็ถือว่างานของเราเมื่อวานสำเร็จดีและการขนอิฐมวลเบารำเรียงเข้ามา ก็เรียบร้อยดี นี่ที่เราเทไปเมื่อวานนี้ เห็นหน้างานแล้วก็ชื่นใจ วันนี้ฟ้าเบิกฟ้ากว้างฟ้าเปิดฟ้ากว้างนะท้องฟ้าสดใส สวยงามนะจิตใจแจ่มใสนี่อิฐมวลเบาขนเข้ามา ก่อนจะลูกศิษย์ลูกหาจะกลับเมื่อวานนี้ก็ขนเข้ามาจนหมดเลย รถคันหนึ่งเต็มๆรถ2เผาก็ได้แค่420ก้อนเท่านั้น 28,000 บาทต่อรถนะก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ ก็ยังมีอยู่ด้านนอกนี้อยู่นะก็หลายๆคนก็ยัง อยู่ด้านนอกยังไม่เข้าไปหน้างาน ก็เตรียมกันอยู่นี่เมื่อวานเราเทตรงนี้สำเร็จนะ เรียบร้อยดีนะก็น่าภูมิใจ นี่อยู่กับผีเสื้อเยอะแยะไปหมดเลยนะ ผีเสื้อบินว่อนไปว่อนมาเต็มไปหมดเลยมีแต่ผีเสื้อนะ เป็น <laughs> ธรรมชาตินะ ด้านบนก็ขนของนะชะอ้อนมาแล้วนะเสิร์ชมาแล้ว หลายๆคนก็ขนปูนขนอะไรมาเตรียมการสำหรับตนแล้วก็โรงทานแม่สานิต ก็ยังอยู่นะ ก็ถือว่างานวันนี้ก็ต้อง สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหลายอย่างหลายประการ กับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะส่วนด้านนี้ อาจารย์แดงบอกว่าอีก2วันอีก2วันเราจะสามารถ ไล่จากบนลงมา เพราะว่าถ้าเชื่อมอยู่ข้างบนคนหนึ่งมันจะตกมาใส่คนข้างล่าง ก็อาจารย์แดงก็กำลังไล่อยู่ด้านนี้นะ ด้านล่างนี้ให้สำเร็จ ก็คิดว่าอีก2วันก็จะได้ไล่จากบนลงมาเพราะว่าต้องเชื่อมอยู่ด้านล่างคนเดียว เพราะแต่ไปเชื่อมอยู่ด้านบนแล้วมันก็จะตกมาใส่คนอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็จะไล่จากมุมนี้ขึ้นมา อันนี้ก็จะใหญ่โตมโหฬารมากตรงในจุดนี้นะ เป็นน้ำตกผาน้ำทิพย์เสริมเติมจากที่มีอยู่แล้ว อยู่บริเวณริมผามันมีผาของมันเดิมอยู่แล้วนะ ผาก็ให้เป็นผาอยู่งั้นเป็นธรรมชาติ อันที่ไม่ใช่ธรรมชาติเราก็ขยับเข้ามาในส่วนที่แตกต่างออกไป อันนี้คือหน้างานหน้าบุญที่เราทำงาน ส่วนการเคลียร์งานก็เยอะเพราะว่าเรารื้ออยู่ขาลงมารื้อแบบลงมาเราก็จะเห็นว่ามีอิฐ มีอะไรอิฐมวลเบานี่ใช้ได้หมดก้อนแตกไม่แตกสามารถก่อได้หมดนะสุธเมธเดินเข้าไปแล้วด้านใน ก็ยังมีหลายๆคน เดี๋ยวทีมของโคสิตาตานีก็คงมาผูก บริเวณที่เรียกว่า ทับข้างนะทับข้างมันมีทับหลังมันอันนี้มาด้านข้างๆก็เรียกทับข้างไปก็แล้วกันนะภาษา ท่านก็ยังอุตส่าห์ส่งทุเรียนมาถวายที่วัดป่าภูผาสูง และอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของกองบุญกองกุศล ที่โอนเข้ามาทางวัดทางแอดมินก็ได้ โพสต์ที่เฟซของวัดป่าภูผาสูงขอบคุณอนุโมทนากับทุกๆท่านนี่คืออัปเดตจะรึกเอาไว้ในภาคเช้าของวันนี้ขอเจริญพร